กิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นงานจักสานตะกร้าไม้ไผ่โรงเรียนบ้านวังแสงตำบลวังแสงอำเภอแกดำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านวังแสงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีภารกิจหลักคือให้เด็กได้เรียนเอาความรู้อบรมคุณธรรมจริยธรรมความดีและสร้างทักษะชีวิตการใช้ชีวิตให้มีความสุขและปลอดภัย
พ่อ นักเรียนจากไสครับมาเรียนนำมื้อนี้
อีกทั้งการสร้างทักษะอาชีพซึ่งจะเป็นเครื่องมือให้นักเรียนในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถสร้างรายได้
เป็น นักเรียนของโรงเรียนวังแสงครับ โรงเรียนบ้านวังแสงครับ
มื้อนี้
ระหว่างเรียนจากกิจกรรมงานจักสานตะกร้าไม้ไผ่โดย
เฮ็ดหยังครับกำลังขึ้นครับ
เป็นขึ้นก้นกระต้าไหมครับ
การไปเรียนรู้วิธีการจักสานจากคุณตาคุณยายในชุมชนที่อยู่ในครอบครัวและท้องถิ่นของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังแสงจึงได้จัดการ
เป็นก้น
เป็น
เรียนการสอนโดยใช้กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นงานจักสาน
ถ่ายทอดให้ลูกหลานเนาะเป็นผู้เฒ่าสอนหลาน
ก็
ตะกร้าไม้ไผ่ขึ้น
เป็น ฝึกลูกฝึกหลานไปเสร็จแล้วครับ
วัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นงานจักสานตะกร้าไม้ไผ่ในชุมชน
บ้านที่พ่ออยู่บ้านหยังก็พอเดี๋ยวนี้
2. เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
บ้านหนองขอนครับ ตำบล ที่พ่อสุทิพย์ศรีโยวงศ์ครับผม
3. เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งและคนที่มีความสุข
ครับผม
4. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนและสามารถพึ่งพาตนเองได้
ครับภูมิใจน้ำลูกน้ำหลานล่ะครับที่เขาเจ้าสืบต่อเนื่องไป
ขั้นตอนการดำเนินการ 1. จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นการจักสานตะกร้าไม้ไผ่เพื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอน
คุณครู นำพา มาให้ ถ่ายทอดวิชาให้มันบ่นี่
ครับ
2. สำรวจปราชญ์หรือครูภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนเกี่ยวกับงานจักสานและผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการสานตะกร้าไม้ไผ่ในชุมชน
ตอนขึ้นก้นของมัน
ติดต่อประสานงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียน
ขึ้นก้นครับขึ้นก้นกระตาคือเริ่มแรกของการสาน
3. สำรวจประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักเรียนที่มีความสนใจในงานจักสานไม้ไผ่เข้าร่วมกิจกรรมและนำนักเรียนไปเรียนรู้การจักสานในชุมชน
กระตาใช่ไหมครับ
4. นักเรียนเรียนรู้และฝึกปฏิบัติกับครูภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนจนสามารถสานตะกร้าไม้ไผ่ได้และมีการจัดจำหน่ายเผยแพร่ผลงานในงานต่างๆผลการดำเนินงาน
ครับครับ
1. นักเรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นงานจักสานไม้ไผ่ชุมชนท้องถิ่นและมีการอนุรักษ์สืบสานไม่ให้สูญหายส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังรุ่นต่อรุ่น เด็กๆได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สูงอายุในชุมชนลดช่องว่างระหว่างวัยครอบครัวสังคมมีความอบอุ่น 2. นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้เป็นคนดีขององค์สังคมใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุขมีทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน 3 มีเครือข่ายความร่วมมือบ้านวัดโรงเรียนส่วนราชการโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงซึ่งให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมโครงการ To be number one เพื่อการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งและคนที่มีความสุข การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้โดยนายเกียรติคุณพุทธลาผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบ ครูกาญจนาวันลามหายตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูสิริอนงค์เทวาปิยภัยสารครูชำนาญการพิเศษ ครูพิมพาเยียชาวสวน ครูชำนาญการ ครูพิมลพันธ์โพธา